บีมใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยคุย
รีบตามมาเลยนะ วันนี้บีมจะต้องคุยกับพี่เติร์ดให้รู้เรื่อง นี่พี่เติร์ด พี่จะมีปัญหาอะไรกับงานแต่งของบีม คนอื่นเขาก็ยอมรับเรื่องงานแต่งกันหมดแล้ว พี่จะมีปัญหาอะไร นี่พี่ยังเป็นพี่ชายของบีมอยู่หรือเปล่าเนี่ย
บีมพอได้แล้ว
นี่ก็จะกลัวอะไรกันนะกันหนา
บีมพูดจาดีๆหน่อยได้ไหม มานั่งก่อน บีม พี่ขอถามเป็นครั้งสุดท้าย บีมคิดดีแล้วเหรอ
ต่อให้พี่ถามบีมอีกร้อยครั้ง บีมก็จะยืนยันคำเดิมว่าบีมจะแต่ง ค่าสินสอดสองล้าน บ้านใหม่ รถใหม่ แล้วเล็กก็ต้องขอบีมแต่งงานที่ปารีสด้วย
ถ้าพี่ไม่ตกลงล่ะ บีมก็จะไม่แต่งใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับพี่เติร์ด อะไรที่บีมมีความสุข ผมทำได้ทุกอย่างครับ
นี่พี่กำลังสั่งสอนน้องสาวพี่อยู่ ไม่ได้เกี่ยวกับเล็กเล็กไม่ต้องมายุ่ง
พี่เติร์ด ตอนที่เพื่อนสนิทบีมแต่งงาน เขาก็ขอแต่งงาน และขอสินสอดกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ทำไมบีมถึงจะทำบ้างไม่ได้
บีมไม่ต้องพูดถึงเพื่อนสนิทบีมเลย เพื่อนสนิทบีม คนไหนเอางานเอาการบ้าง วันๆก็ใช้แต่เงินพ่อแม่หรือไม่ก็ใช้แต่เงินผัว
เรื่องขอสินสอด ก็เป็นอะไรที่เขาสืบต่อกันมาอยู่แล้วนี่
สืบต่อกันมางั้นเหรอ มันก็แค่ทำต่อๆกันมา ใช้ลูกสาวตัวเอง เพื่อไปแลกเงินกับลูกชายคนอื่นเขา พ่อแม่ปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษเรา ไม่เคยทำเรื่องพวกนี้ กฎ คนเป็นคนตั้งขึ้นมาเอง
พี่เติร์ด ยังไงเล็กเขาก็จะแต่งงานกับบีมอยู่แล้ว เรื่องสินสอดบีมไม่เอาก็ได้ แต่ยังไงก็ต้องให้เล็กคุกเข่าขอบีมแต่งงานที่ปารีส
ไม่ได้แค่จะขอแต่งงาน ทำไมต้องไปขอถึงเมืองนอก ทำไมบีมทำอะไรเกินตัวแบบนี้
เขาก็ขอกันแบบนี้กันหมดนี่ ธรรมดาจะตาย พี่จะอะไรนักหนาเนี่ย
บีม ครอบครัวเราไม่ได้รวยล้นฟ้า ไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบคนอื่นเขา คนเราที่จะแต่งงานด้วยกันเพราะรักกัน อยากใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ใช่จัดงานแต่งเพื่อว่าฐานะ ถ้าบีม จะให้เล็กต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้ พี่ว่าบีมไม่ได้แต่งงานเพื่อความรัก แต่แต่งงานเพื่อเชิดหน้าชูตามากกว่า ฮัลโหลอัง
พี่เติร์ด บัญชีเราตอนนี้ไม่มีตังค์แล้ว หนี้ที่คนอื่นติดเราไว้ก็ยังทวงไม่ได้ บริษัทเราอยู่ได้ไม่นานแน่ๆพี่
ไม่เป็นไรอัง มากสุดเราก็แค่เริ่มต้นกันใหม่ เดี๋ยวกลับมาเราช่วยกันย้ายของออก
พี่เติร์ด บริษัทพี่เป็นอะไร มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
จริงๆบริษัทพี่ ไม่ได้มีเงินมาหมุนเวียนสักพักแล้ว พี่ก็แค่ฝืนเปิดมันไว้เฉยๆตอนนี้คงถึงเวลาแล้ว บริษัทไปต่อไม่ไหวละ เดี๋ยวเย็นนี้ ย้ายของเสร็จ ห้องทำงานนี้ ก็จะไม่เป็นของพี่อีกต่อไป
พี่เติร์ด ผมว่างานแต่งของผมกับบีม หยุดไว้ก่อนก็ได้ครับ ผมจะรีบไปขายเรือนหอของพวกเราสองคน แต่ถ้าเงินไม่พอยังไง เดี๋ยวผมไปยืมกับพ่อแม่ผม ยังไงพี่เติร์ดก็เป็นพี่ชายของบีม พี่ชายบีม ก็เหมือนพี่ชายผม เราจะช่วยกันผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกันนะครับ
อังเข้ามาได้แล้ว
เป็นไงพี่เติร์ดแผนนี้
อ้าว พี่อัง เรื่องทั้งหมดนี้เป็นแผนของพี่เหรอ
ถ้าไม่มีพี่อังของแก ฉันจะได้เห็นภาพตื้นตันใจเมื่อกี้ไหม แกอย่าไปคิด ว่าแกต้องได้เหมือนคนอื่นเขา ค่าสินสอดต้องเยอะ บ้านต้องใหญ่ รถต้องแพง ขอนู่นขอนี่ บิมจำไว้นะ พี่แค่อยากให้บิมมีครอบครัวที่อบอุ่น หาสามีที่ดูแลบิมได้ ไม่ใช่ขายบิมบิมเข้าใจไหม บิมหาสามีที่รักและจริงใจต่อบิมแค่นี้ก็ดีมากแล้ว
พี่เติร์ด บีมเข้าใจแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่เมื่อกี้บีมอารมณ์ร้อนไปหน่อย
น้องเขย บัตรใบนี้นายเก็บไว้นะ
บัตรนี้ผมรับไว้ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไร พี่ให้แกก็รับไว้เถิด เมื่อกี้แกก็บอกแล้วว่าฉันเป็นพี่ชายแก ตอนนี้เราก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว พี่หวังว่าน้องสาวพี่จะได้แต่งงานกับคนที่รักเขาจริงๆ
พี่เติร์ดบีมขอบคุณนะคะ
สองทุ่มเราต้องให้เสร็จนะวันนี้
นี่พี่เติร์ดพี่เติร์ดจะมีงานอะไรกับ
Come on come on ลันลันลัน
พี่เติร์ดจะมีปัญหาอะไรกับงานแต่งของบีม
นี่เธอ
Action
คันเลย
คือแบบโคตรนุ่มอ่ะเดินมาชน
บิมไม่ต้องพูดถึงเพื่อนสนิทบิมเลย เพื่อนสนิทบิม บิมไม่ต้องพูดถึงเรื่อง บิมไม่ต้องพูดถึงเพื่อน บิมไม่ต้องพูดถึงเรื่อง บิมไม่ต้องพูด ไม่ได้ แค่จะขอแต่งงานทำไมต้องไปขอถึงเมืองนอก ทำไมคือ ทำไมบิมทำตัวเกิน ทำไมบิมทำตัวเกินแบบนี้
ทำอะไรเกินตัว
ทำไมบิมทำอะไรเกินตัวแบบนี้ ไม่ได้ แค่จะขอแต่งงานทำไมต้องไปขอเมืองนอก ไม่ได้ แค่จะขอแต่งงาน ทำไมต้องไปขอถึงเมืองนอก ทำไมบิมทำอะไรเกินตัวแบบนี้
เยอะ บ้านต้องใหญ่ รถต้องแพงผ่อนนู่นผ่อนนี่บิมจำไว้ เราคืออยากได้บิมมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสามีที่ดูแลบิมได้ไม่ใช่ขาย